สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเจมส์นะครับ ผมจะมาร้องเพลงให้กับครอบครัวพี่กุ้งสุธิราชนะครับ ขอให้พี่วิ ฟื้นเร็วๆนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ กลับมานะ โอแก้วตาน้องอยู่ไหน กลับมานะ ดวงใจ รู้ไหมใครที่เฝ้ารอคอย อกพี่เป็นห่วง ห่วงเธอไม่น้อย อย่าให้ความหวังมันเลื่อนลอย โอ้เจ้ากลอยน้องจงคืนมา สวดมนต์ขอพร วิงวอนเจ้าข้า ช่วยปกปักรักษา โปรดเมตตาน้องข้าสักคน ตั้งจิตอธิษฐาน กราบกรานเบื้องบน ปาฏิหาริย์ให้เกิดสักหน น้องทั้งคนจะทนเฝ้ารอ ตื่นเถิดนะ ตื่นขึ้นมา ยิ้มสดใส สร้างรอยยิ้มพิมพ์ใจ ที่ใครๆก็คิดถึง ทุกคนเป็นห่วง ห่วงอย่างสุดซึ้ง พี่มีน้องนั้นเป็นเพียงหนึ่ง หนึ่งในใจของพี่เรื่อยมา สวดมนต์ขอพร วิงวอนเจ้าข้า ช่วยปกปักรักษา โปรดเมตตาน้องข้าสักคน ตั้งจิตอธิษฐาน กราบกรานเบื้องบน ปาฏิหาริย์ให้เกิดสักหน น้องทั้งคนจะทนเฝ้ารอ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ ขอบคุณครับ